นี่บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ตำบักหุ่งไลฟ์สด มื้อนี้อัดคลิปให้เบิ่งบรรยากาศฝนตก หม่องนั่งข่อยกะเปียก พี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อที่มาเข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า คันฝนเซาหยุดตก หนูสิมาตำบักหุ่งไลฟ์สดให้กินเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สด เปียกเบิด นาข่อย เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง บรรยากาศพี่น้อง ฝนก็ตกปรอยๆ นั่นภูเขาบ้าน ภูเขา นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า